ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Baronny Studio นะครับสำหรับคลิปนี้ฮะเป็นการประกาศผลรางวัลนะครับที่ผมได้ทำคลิปเอ่อจัดกิจกรรมไปก่อนหน้านี้นะก็คือโค้ดของ skin เลแคลร์ ที สี่ นะครับผมโค้ด Hellbeast นั่นเองเนาะจำนวนสี่รางวัลด้วยกันนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับได้เวลามาจับฉลากผู้โชคดีกันแล้วเนาะอาจจะช้าไปหน่อยนะครับนี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าผมเนี่ยเหมือนจะเป็นไข้นะครับก็เลยค่อนข้างช้าไปหน่อยนะไม่ใช่โควิดหรอก <laughs> นะคืออากาศมันร้อนๆหนาวๆนะครับมันก็เลยเหมือนจะเป็นไข้นะครับอันนี้เพื่อนๆก็รักษาสุขภาพด้วยเนาะสำหรับผู้ที่เข้าร่วมนะครับแล้วก็มีสิทธิ์เข้าร่วมเนี่ยจะมีทั้งหมดเจ็ดคนด้วยกันนะครับตามที่เห็นในหน้าจอตอนนี้เลยนะครับก็คือคนที่ผมได้กดรูปหัวใจไว้นั่นแหละนะครับ ส่วนคนที่ไม่ได้กดเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำตามกฎนะครับผมก็เลยต้องขอตัดสิทธิ์ไปเนาะ ก็คือจะมีทั้งหมดเจ็ดคนนะครับที่จะเข้าชิงโค้ดทั้งสี่โค้ดในวันนี้นะครับ ก็สำหรับเว็บที่ผมเลือกใช้งานในการสุ่มชื่อนะครับจะเป็นเว็บที่มีชื่อว่า wheel of names dot com นะครับผมสามารถมา search หาดูได้นะโดยวิธีการนะครับก็คือผมเนี่ยจะเอาชื่อของทั้งเจ็ดคนนะครับผมใส่ในช่องสี่เหลี่ยมทางด้านขวา นะและทีนี้ชื่อของทั้งเจ็ดคนเนี่ยก็จะมาปรากฏบนวงล้อหรรษาตรงกลางนะครับทีนี้ผมก็จะกดที่วงล้อวงล้อมันก็จะหมุนนะครับผม และพอมันหยุดหมุนมันก็จะประกาศชื่อคนที่เป็นผู้โชคดีขึ้นมานะครับคล้ายๆกับพวกเกมโชว์ที่เราเคยดูนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตพิมพ์ชื่อผู้เข้าชิงทั้งเจ็ดคนสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรากลับมาฮะ โอเคครับผมก็ได้ใส่ชื่อของผู้เข้าร่วมทั้งเจ็ดท่านเรียบร้อยแล้วนะครับเอ่ออาจจะเป็นชื่อแบบย่อๆหน่อยนะครับผมแต่ผมคิดว่า เอ่อเพื่อนๆที่เข้าร่วมเนี่ยก็น่าจะรู้อยู่นะว่าใครเป็นใครนะครับผมน่าจะรู้ชื่อตัวเองเนาะแต่เดี๋ยวคนไหนถูกเลือกเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะยกคอมเมนต์ของใน YouTube ขึ้นมาให้ดูเลยนะครับจะได้ดูง่ายๆนะว่าเป็นใครนะครับ โอเคก็สำหรับคนแรกนะครับผมที่จะได้รับ skin เลแคลร์ ที สี่ Hellbeast ไปนั่นก็คือ เย่ยินดีด้วยครับผมคุณสิริพงศ์นะครับเป็นคนแรกนะครับที่ได้รับโค้ด skin Hellbeast ของ เลแคลร์ ที สี่ นะครับยินดีด้วยครับผม จากนั้นเนี่ยผมจะกด remove นะครับก็คือเอาชื่อของคุณสิริพงศ์ออกจากวงล้อนี้นะคนอื่นเนี่ยจะได้มีโอกาสมากขึ้นนะครับ มาดูคนที่สองกันเลยครับที่จะได้รับโค้ด skin ไปนะครับมาลุ้นกันว่าจะเป็นใครนะครับผม ไปกันเลยฮะ และคนที่สองนะครับที่จะได้รับ skin นั่นก็คือ คุณเอกพันธ์นะครับผมยินดีด้วยครับเป็นคนที่สองครับผมที่ได้รับ skin ตามไปติดๆนะครับ ต่อไปฮะเหลืออีกห้าคนนะครับกับสองโค้ดด้วยกันนะครับมาลุ้นกันว่าคนที่สามจะเป็นใครครับ ไปกันเลยฮะ และคนที่สามคนคนนั้นก็คือ คุณ ซี พี ยู ศูนย์ศูนย์หก นะครับเป็นคนที่สามครับผมที่ได้รับ skin Hellbeast ไปฮะยินดีด้วยครับ และเราก็เดินทางมาถึงโค้ดสุดท้ายนะครับกับผู้เข้าชิงอีกสี่คนด้วยกันนะครับมาลุ้นกันว่า คนคนนั้นจะเป็นใครครับผมและคนสุดท้ายที่จะได้รับ skin Hellbeast ก็คือ เย้ยินดีด้วยครับผมคุณวาสวัสด์นะครับถ้าอ่านชื่อผิดผมขออภัยด้วยนะเอ่อเป็นคนที่สี่นะครับและคนสุดท้ายนะครับที่จะได้รับ skin Leclerc ที สี่ Hellbeast ไปนะครับผมยินดีด้วยครับยินดีด้วยนะและผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับอีกสามคนนะครับที่เหลือในที่นี้ด้วยนะครับที่ไม่ได้รับของรางวัลไปนะแต่ว่าอยากให้มาร่วมกิจกรรมในครั้งต่อๆไปแล้วกันนะผมเนี่ยจะพยายามหาโค้ดนะครับจากทีมงานมาแจกอีกเรื่อยๆนะครับผม นะก็มาร่วมสนุกกันใหม่ในครั้งหน้านะครับแล้วก็สี่คนก่อนหน้านี้นะครับที่ได้รับ skin ไปก็อย่าลืมเข้ามาแสดงตัวใต้คลิปนี้ด้วยนะครับโดยการคอมเมนต์เนาะเอ่อแล้วก็ผมเนี่ยขอช่องทางการติดต่อด้วยนะครับผมอาจจะเป็น Facebook นะครับหรือว่าเป็น Discord ก็ได้นะครับผมเอ่อ รบกวนพิมพ์ในคอมเมนต์ด้วยนะครับผมทั้งสี่คนที่ได้รับของรางวัลนะครับผมจะได้ทำการติดต่อไปแล้วก็จัดส่งตัวโค้ดไปให้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับผมที่เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ครับ เอ่อเรามาดูวิธีการใช้โค้ดนะครับแบบเร่งด่วนละกันนะนี่เป็นหน้า launcher ของตัวเกมนะครับ เอ่อกดเข้าที่หน้าข่าวตรงไหนก็ได้นะเปิด launcher ขึ้นมาแล้วกดที่หน้าข่าวนะครับ อ่ามันก็จะขึ้นมาเป็นหน้านี้ใช่ไหม พอมาหน้านี้นะครับให้เราล็อกอินเข้าที่เว็บนี้ก่อนนะครับผม ให้ตรงด้านบนตรงนี้มันให้เป็นชื่อของเรานะครับแล้วกดที่โปรไฟล์ตรงนี้ครับมันก็จะเข้ามาในหน้านี้นะให้เพื่อนๆเนี่ยมองหาคำว่า redeem a promo code นะครับตรงนี้ฮะ จากนั้นครับก็เอาโค้ดที่ ผมให้เนี่ยใส่ในช่องข้างล่างตรงนี้เลยนะครับ อ่าผมจะลองทดสอบดูนะ อันนี้เป็นโค้ดที่ทีมงานให้ผมนะ อ่าเป็นโค้ด skin เหมือนกันนะครับ ผมจะลองดู แล้วก็กด submit ไปนะครับ ถ้าเกิดว่าโค้ดใช้งานได้เนี่ย มันจะขึ้นแบบนี้ครับ อันนี้คือใช้งานได้นะครับผม จากนั้นเนี่ยเราก็เข้าเกมครับ ล็อกอินเข้าเกมแล้วก็รอรับตัว skin ได้เลยครับ ตอนนี้ผมล็อกอินอยู่ในเกมเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ผมยังไม่มีเอ่อ skin Hellbeast นะครับของเจ้า Leclerc ที สี่ นะ มาดูกันว่าเขาจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับ ในการส่งโค้ดมานะ ไม่แน่ใจว่าผมต้อง logout ก่อนหรือเปล่านะครับ แต่คิดว่าไม่น่าจะต้องนะ อ่ามาแล้วครับผม skin Hellbeast นะครับของ Leclerc ที สี่ นะ ใช้เวลาตั้งแต่ผมกดรับโค้ดไปนะครับ ประมาณนาทีหนึ่งนะ ไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำไปนะครับ น่าจะได้กันเนาะอ่ะโอเคเนาะ อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้โค้ดนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ทราบละกันเนาะ ยังไงก็ตามครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่เข้ามาร่วมสนุกในกิจกรรมแจกโค้ดครั้งนี้ของผมนะครับ ก็ถ้าผมได้รับโค้ด ต่างๆมาอีกเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาแจกอีกละกันนะครับผม ก็รอติดตามในช่องได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมบารอนี่ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บายฮะ